มามาสวัสดีกันครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราจะแนะนำครูเปิ้ลนะครับผม ครูเปิ้ลเป็นครูทางโหราศาสตร์ของเรานะครับผม เธอเป็นคนขี้เล่นนะครับ เธอก็แบบว่าสอนหนังสือไปด้วยแล้วเธอก็ สอนแบบ entertain นะครับ เราจะได้รู้จักเรื่องราวของดวงดาวว่าดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เจ้าตัวจะด่าหรือบอกว่า อืม เนาะ เจ้าตัวขอ ขอบอกว่า ขอเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะ อ่า นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น เอ ไอ นะครับผม เป็น เอ ไอ ล้วนๆนะครับ เราเข้าสู่โลกของ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ความ มีประโยชน์ของ เอ ไอ มาทำคลิปของเรานะครับผม ก็ถ้า ถ้าเซ็กซี่เกินไปเนาะ <laughs> ครูเปิ้ลก็อย่าว่านะครับ เดี๋ยวภารโรงจะ ถูกไล่ออกนะครับผม <coughs> มาดูกันครับผมว่าดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยครับ จะเดินอย่างไร เราทำให้คุณดูทุกๆปีนะครับ ปีนี้เพิ่งสรุปออกมาว่าหน้าตาของเขาเป็นอย่างไร เราจะเห็นดาวใหญ่เนี่ย โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะแบบนี้เลย อย่าเพิ่งไปดูมันนะครับ อย่าเพิ่งไปดูมัน มันเป็นตัวอะไรที่โคตรยากนะครับ เพราะว่าโดยปกติทั่วๆไปเนี่ย ดาวมันจะไม่เดินเยอะแยะขนาดนี้ ดาวมันก็โยอยู่ในช่องนี้ เจ็ด ปี ดาวพฤหัสก็เดิน หนึ่ง ปี ใช่ไหมครับ ดาวเสาร์เดิน สอง ปีครึ่ง ดาวราหูเดิน หนึ่ง ปีครึ่ง เราได้รู้มาจากในปีที่แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาที่ผมได้ทำคลิปล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนพฤษภาจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่ทั้งหมด สาม ดวงด้วยกัน นั่นคือเริ่มตั้งแต่ราหูนะครับ แล้วมาพฤหัสแล้วก็ตามด้วยเสาร์ในเดือนพฤษภา โอ้โห พฤษภาธมึนนะครับผม เพราะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆติดตามกันนะครับ ไอ้รูปดาวรูปนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของปีนี้ไปนะครับ ใครติดตามช่องนี้นะครับ ก็ entertain กันไปนะครับ กับครูเปิ้ลเนาะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะเป็นนางเอกของซีซั่นนี้นะครับ ซีซั่นข้ามเวลาซีรีส์ของเรานะครับ เราจะไปตามหาลูกแก้วทั้งหมด สิบสอง ลูกด้วยกันนะ เนาะ เรา เราเปลี่ยนจากเพจโหราศาสตร์เป็นเพจสร้างหนังแล้วนะครับ อืม นะ เราก็จะสร้างละครตามที่ตัวผมอยากจะทำเนาะ เรามีความใฝ่ฝันว่า เราอยากจะทำโหราศาสตร์ให้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เราได้ เอ ไอ ทำ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมทำคนเดียวทั้งหมดนะครับ อ่ะ นางแบบไม่ได้เต้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า เดี๋ยวจะหาว่าใช้น้องเกินเปลืองตัวหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ เรามาดูดาวอาทิตย์กันก่อนนะครับผม เราดูทั้งสามดาว เราดูดาวอาทิตย์ก่อนนะครับผม ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เราบอกว่าดาวอาทิตย์พูดถึงเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการงาน ความมีเกียรติ ความรับผิดชอบนะครับ ในทุกๆปีนะ ดาวอาทิตย์ก็จะเดินเหมือนเหมือนกันทุกๆปี นะครับจะแตกต่างกันที่แค่วันสองวันเท่านั้นเองนะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่สิบห้ามกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ประมาณกลางเดือนจนถึงกลางเดือนของแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับตัวนี้ใครที่เข้ามาใหม่เนาะเราเริ่มศึกษาโหราศาสตร์กันใหม่ด้วยพื้นฐานกันเลยดีกว่าดีไหมครับนะโหราศาสตร์เป็นเรื่องง่ายๆไม่ยากเพราะมันคือศาสตร์ศาสตร์มันแปลว่าสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกคนอยู่ที่ว่าเรามีดาวอะไรอยู่ในตัวเท่านั้นเองเนาะถ้าสมมติว่าเรามีดาวห้าดาวแปดดาว ดาวดาววิญญาณอะไรพวกเนี้ยนะเราสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วบางคนอาจจะบอกฉันมีดาวศูนย์อยู่ในตัวฉันก็เรียนได้นะแต่ฉันก็ลืมๆอะไรอย่างเงี้ยฉันมีดาวเกตอ่าเป็นลัคนาของฉันฉันก็แบบว่าเออเรียนไวแต่ฉันก็ อาจจะลืมไวเหมือนกันอ่าได้ไหมได้นะคนที่มีดาวพฤหัสอยู่กับตัวคนนั้นก็คือดาวครูบาอาจารย์เพราะนั้น ไม่ว่าใครจะดาวอะไรก็ตามเนาะเราก็ใช้ดาวให้เป็นนะครับค่อยๆเกริ่นไปค่อยๆเกริ่นไปนะเริ่มต้นใหม่เลยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์นะอยากเรียนรู้อะไรที่แบบง่ายๆไม่ยากนะพอเข้าใจเอ๊ะเวลาไปดูเรื่องไอ้พวก รายการโทรทัศน์ต่างๆนานานะเออเราเข้าใจเฮ้ยเขาอธิบายแบบไม่ได้อธิบายละเอียดเหมือนที่ผมอธิบายนะครับเขาไม่ได้อธิบายละเอียดเหมือนที่ผมอธิบายผมอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนไปให้คุณได้เรียนรู้เมื่อคุณไปดูรายการพวกนั้นคุณจะเข้าใจอ๋ออ๋ออ๋ออ่านะประมาณนั้นเนาะนี่คือข้อดีข้อดีที่ผมทำข้อเสียคือไม่มีคนดูอืม <laughs> เพราะทุกคนอยากได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยากได้อะไรที่แบบออกมาปุ๊บลัคนานี้ต้องเป็นแบบนี้ลัคนานี้ต้องดีแบบนี้ อืม แล้วรู้ไหมมันดีเพราะว่าอะไร ผมอยากทำเพจโหราศาสตร์ที่ทำให้คุณได้รู้ว่าเหตุและผลมันคืออะไรนะครับมันอาจจะยาวหน่อยเนาะมันอาจจะดูยากหน่อย แต่ผมก็เรียนมา ด้วยสติปัญญาที่แบบว่าเออไม่เคยเรียนอะแล้วผมก็สามารถที่จะใช้มันกับชีวิตของผมได้นะครับหลายๆคนที่เรียนรู้ในเพจนี้ช่องนี้ก็ทำตามผมได้เหมือนกันอ่ะเริ่มไปเลยที่ดาวอาทิตย์นั้นบอกว่าในเรื่องของความมีเกียรติความรับผิดชอบเราทำนายเกี่ยวกับดาวอาทิตย์ในเรื่องของการงานการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเรื่องของหน้าที่เรื่องของการหางานใหม่ อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอาทิตย์ไปตกเรือนไหนที่ดีของลัคนาคุณนั่นถือว่าอาทิตย์ส่งเสริมตัวคุณ ในดาวทุกดวงเนี่ยมันก็มีเรือนของมันเนี่ยทั้งหมดสิบสองเรือนด้วยกัน นะครับสิบสองเรือนมันก็จะมีแปดเรือนที่สิบสองเรือนคือเรือนของลัคนาส่วนแปดเรือนนี่คือเป็นแปดเรือนของเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับที่เราจับมาเราจะไม่มีอะไรนะ เอ่อ ไม่มีอะไรนะอะไร อุ เอ่ออุจจาวิราชมันจะไม่มี อุจจาพิมุขอ่าเนาะจะไม่มีอุจจาพินุกพิมุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่มีอีกอันนึงของอะไรนะเป็นผู้หญิงอ่ะเออเราจะมีแค่แปดเรือนนี้เท่านั้นนะครับในหลักของเลี่ยมเพชรรัตน์นะครับเราจะไม่มีอุจจาพิมุขเราจะไม่มีอะไรนะจะเป็นผู้หญิงอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะเออ <laughs> ประมาณนั้นไม่รู้จำไม่ได้ละนะครับทีนี้เรามีเรือนทั้งหมดสิบสองเรือนของลัคนาเราก็แยกไปใช่ไหมครับว่าตนุกดุมพระสัจฉพันธุปุตตะอลิปัตนินะครับทีนี้ดาวอาทิตย์เองเนี่ยเขาเดินทางเนี่ยหนึ่ง ช่องราศีเท่ากับหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันนะครับโดยปกติเขาก็จะเดินแบบนี้เหมือนกันทุกๆปีถ้าได้ดูถ้าได้ดูเอ่อตัวตัวนี้ เนาะผมก็ทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว อืม เนี่ยครับอืมเป็นกราฟิกอะ แล้วเห็นดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์คือฝูงนี้ ฝูงนี้จะเดินเท่ากันทุกปีอ่ะ ฝูงเนี่ยฝูงนี้ของดาวอาทิตย์นะครับเนาะอาจจะดูเล็กนิดนึงนะเพราะว่ากว่าจะทำกราฟิกออกมาก็คือไล่มีสถิติทุกปีนะครับนี่ตัดออกมาแค่สี่ปีนะครับจะเห็นว่าดาวอาทิตย์เองจะเดินเหมือนกันทุกปีนะครับเพราะนั้นมันเป็นอะไรครับมันเป็นตัวที่จะสามารถบอกให้เรารู้ได้ว่าเราจะวางสเกดูของชีวิตไว้อย่างไร นะครับดาวอาทิตย์เคลื่อนจากหนึ่ง สิบสี่มกราจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ในปีนี้แล้วก็ไปสิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบสี่มีนาแล้วก็ไล่ไปสิบสี่จะเห็นว่ามันคล้ายๆของเดิมเลย นะห่างกันแค่วันเดียวเองสิบสาม สิบสี่ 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 สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับห่างกันแค่วันเดียวเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบโคตรเที่ยงตรงนะครับเพราะว่าเราต้องหาตัวที่เที่ยงตรงที่สุดในในการกำหนดดวงชะตาเราก็ดาวเอาดาวอาทิตย์นี่แหละที่มากำหนดแล้วเราจะมีเรือนต่างๆเรือนปะเรือนอุจจาวิราชเรือนมหาอุดเรือนราชาโชคเรือนมหาจักรเกษตรบดีนะครับเป็นนิดเนาะเอาง่ายๆเลยเกษตรบดีแปลว่าดีมาก ดีมากเลอค่ามหาจักรก็ต้องเป็นเกี่ยวกับอำนาจราชาโชคก็ต้องเป็นโชคลาภถูกไหมมหาอุดก็แปลว่าดีงามอ่าอุจจาวิราชก็คนนิยมชมชอบนะครับเป็นประนี่ก็ตรงข้ามกับเกษตรบดีละไม่น่าจะดีเป็นนิดก็ตรงข้ามกับมหาอุดนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับเอาจำแค่นี้ก่อนเพราะนั้นเราจะเห็นตัวนี้วิ่งไปตามเรือนต่างๆนะครับสิบสองเรือนด้วยกันในหนึ่งปีเหมือนกันหมดเลยนี่คือดาวอาทิตย์นะครับไปตกช่องเสียของใครก็ต้องระวังเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบแก้ไขอย่างไรแก้ไขด้วยการไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของไฟหลอดไฟเทียนไขหรือไปจุดไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับตามวัดต่างๆในช่วงที่ดาวอาทิตย์เสียนั่นเองดาวอาทิตย์อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะครับ พวกนี้ก็ต้องระวังโรคภัยที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือดาวอาทิตย์ง่ายๆเลยนะครับไปดูต่อในดาวที่สองก็แล้วกันคือดาวเกตนะครับดาวเกตเราจะเห็นว่าดาวเกตเนี่ยเขาจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดบุญกุศลบุญเก่า ความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตเนี่ยเขาจะเดินสวนทางโดยปกติแล้วดาวเนี่ยมันจะเดินไปทางด้านนี้มันจะเดินทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆทุกดาวนะครับเดินทวนเข็มนาฬิกาไปทุกๆดาวแต่จะมีอยู่สองดาวด้วยกันที่เดินตามเข็มนาฬิกานั่นคือดาวแปดกับดาวเก้านะครับปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบสี่ดาวเกตเนี่ยเขาเดินมา ตามเข็มนาฬิกานะ หนึ่งช่องราศีของดาวเกตเนี่ยใช้เวลาสองเดือนเพราะนั้นถ้าเขาใช้เวลาสองเดือนเขาก็จะตกแค่หกช่องต่อปีถูกไหมครับเขาจะตกอยู่ประมาณหกช่องต่อปีเท่านั้นเพราะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมมันก็ตกอยู่ประมาณหกช่องต่อปีอยู่ที่ว่ามันไปคาบเกี่ยวสองเดือนตรงไหนนะครับเพราะนั้นดาวเกตเดินทางสองเดือนเท่ากับ หนึ่งช่องราศีนะครับแล้วดาวเกตไม่ได้มีตำแหน่งอะไรมากมายเลยตำแหน่งของเขาคือมหาอุดอยู่ตำแหน่งเดียวที่สี่ลัคนาคือที่ลัคนา กุมลัคนาธนูลัคนาสิงห์และลัคนา เมถุนนะครับเขาจะมีเกตอยู่ตรงนี้เกตมหาอุดอยู่สี่เรือนตรงนี้เท่านั้นเองหน้าตาคล้ายๆไพ่ The World ไหมเออเนาะที่มันเป็นสี่สี่ทิศอะไรเงี้ยถ้าใครเคยเคยดูความหมายของไพ่ The World นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นมหาอุดอยู่แค่สี่ทิศนะเพราะฉะนั้นเกตปีที่แล้วเดินแบบนี้มันก็ต้องเดินต่อใช่ไหมครับวันที่สามสิบมกราที่ผ่านมานะครับก็ เออที่ผ่านมาหรือยังไม่ผ่านโอ้ยังไม่ผ่านเนาะเออเพราะฉะนั้นตอนนี้เกตตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ที่ราศีตุลแล้วก็ต้องเดินต่อปีนี้มันก็ต้องเดินต่ออีกหกช่องราศีถูกไหมครับเพราะนั้นมันจะผ่านมหาอุดที่ราศีสิงห์และมหาอุดที่ราศีเมถุนนะครับเพราะนั้นดาวเกตจะเดินแค่ ครึ่งนี้นะครับก็จะไปกระทบกับใครมันก็ต้องไปกระทบกับ ทุกลัคทุกลัคนาแหละนะครับแต่ว่าอยู่ในเรือนไหนของใครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันไปกระทบกับลัคนามังกรอ่ะสมมติว่าลองเขียนดูสมมติว่ามันทบกระทบกับลัคนามังกรสมมตินะเวลาที่มันก็จะไปเจอตรงช่วงนี้ว่าเอ้ย เจอทุกช่วงแหละว่าสมมติคนเราเราเกิดเป็นลัคนามังกร ในช่วงของยี่สิบสามพฤษภาจนถึงประมาณสิบเก้ากรกฎาคมมันก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิของคนลัคนามังกรถูกไหมครับในขณะเดียวกันเวลานั้นมันก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิอ่าอยู่ในเรือนลัคนาของคนกรกฎ หรือว่าในขณะนั้นเองมันก็ไปอยู่ในเรือนของอะไรครับเรือนของกัมมะของคนลัคนาตุลนะครับมันก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมันจะส่งผลต่อทุกลัคนาแหละแต่ว่าอยู่ในช่องไหนของใครแต่ปีนี้ดาวเกตเดินฝั่งนี้นะครับอ่ะไปดูต่ออีกหนึ่งดาวเอาสั้นๆง่ายๆก่อนเอาดาวที่ง่ายๆก่อนเดินแบบง่ายๆนะครับผมก็อีกหนึ่งดาวคือดาวอังคารครับผมดาวอังคารเองเขาบอกว่าเขาจะเดินทางต่อหนึ่งช่องราศีเท่ากับสี่สิบห้าวัน เขาจะเดินทางหนึ่งช่องราศีเท่ากับสี่สิบห้าวันเพราะนั้นปีหนึ่งน่าจะเดินประมาณแปดช่อง ถ้าเดินปกตินะเดินแปดช่องเขาก็จะเดินทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ไปเหมือนดาวอื่นๆทั่วๆไปนะครับเดินทวนเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยดาวอังคารเดิน smooth มากคือเดินแบบ ปกติเดินแบบไม่วิปริตเลยก็คือเดินไปเรื่อยสี่สิบห้าวันเปลี่ยนทีสี่สิบห้าวันประมาณนั้นเปลี่ยนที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 ปีนี้ ปีนี้คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือประมาณตุลา ยาวยิงยาวมาจนถึงมกรา เนี่ยเดือนเนี้ย วันที่ยี่สิบห้า อังคารยังอยู่ตรงนี้เลยตั้งแต่สิบเก้าตุลาสมูทตั้งแต่แรกแล้วมา มามนในความเป็นนิจที่ราศีกรกฎยาวตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วยาวยาวมาจนถึงประมาณยี่สิบห้ามกราเดือนนี้แล้วแทนที่มันจะเดินหน้าต่ออ้าวมันกลับไปพักครับมันกลับไปพักที่ราศีธนูนะหนึ่งไอ้ยี่สิบห้ามกราจนถึงประมาณหนึ่งเมษาก็เท่าไหร่ มกรากุมภามีนาก็น่าจะประมาณสี่สิบห้าวันมันเป็นปกติแล้วเสร็จแล้วมันก็เดินกลับมา ทับตรงนี้อีกแสดงว่ามันมันชอบกรกฎมันก็เลยมาทับกรกฎสองรอบเนาะหนึ่งเมษาจนถึงหกมีมิยอนะครับแล้วก็มีหกมิยอไปตรงนี้ก็เดินปกติของเขาละเดินปกติเดินปกติเดินปกติละเพราะนั้น จะมาชุลมุนอยู่ช่วงนี้ช่วงต้นปีนะครับที่อังคารจะมาอยู่ที่กรกฎเยอะหน่อยเพราะนั้นถ้ามันเป็นเรือนที่ดีของกรกฎมันทับกรกฎกรกฎก็อาจจะขยันแต่ว่ามันเป็นนิดก็อาจจะต้องแบบแก้ความเป็นนิดด้วยการที่จะต้องขยันมากขึ้นนะครับถ้ามันอยู่ตัวเรือนเนี้ยเท่ากับมันเป็นเรือนวินาศของคนลัคนาสิงห์ใช่ป่ะสิงห์ก็อาจจะขี้เกียจอาจจะแบบไม่อยากไปไหนนะแบบโอ๊ยทำไมแบบอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคเกี่ยวกับดาวอังคารได้ไหมไอ้ที่เห็นชัดๆเลยอาจจะเป็นพวกอ่าลัคนาอะไรอ่ะนี่ลัคนาธนูลัคนาธนูเนี่ยอังคารมันก็จะมาอยู่ในเรือนของมรณะคุณ เป็นเวลา ยาวนานขึ้นไปปุ๊บแล้วลงมาอีกสี่สิบห้าวันนะดาวอังคารแก้ไขด้วยอะไรเอ่ย ดาวอังคารก็แก้ไขด้วยการที่คุณต้องบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของรถเข็นไม้เท้าคนพิการหรือเดินออกไปข้างนอกเนี่ยถือร่มไปถือไม้เท้าไปให้มันมีลักษณะเป็นสามขาเพื่อที่ว่ามันจะได้พยุงตัวเราด้วยเนาะเป็นการแก้เคล็ดอะไรประมาณนี้นะครับอังคารแก้ด้วยการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของไม้เท้ารถเข็นคนพิการทำฟันเนาะอังคารคือฟันในช่วงที่อังคารเสียลองสังเกตดูฟันหักอีกแล้วฟันต้องไปอุดอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะในช่วงที่ดาวอาทิตย์เสียเราบริจาคเกี่ยวกับเลือดถูกป่ะในช่วงที่ดาวอาทิตย์เสียนะครับเราอาจจะบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของเลือดอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นดาว อาทิตย์ใช่ไหมครับช่วงที่เขาเสียถ้าเป็นเรื่องของดาวอังคารก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำฟันอ่านะขูดหินปูนนะถ้าเป็นเรื่องของดาวเกตล่ะเออถ้าเป็นเรื่องของดาวเกตเราก็คือแผ่เมตตา แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของยายารักษาโรคนะครับประมาณนี้เนาะนี่คือสามดาวด้วยกันนะครับเวลาเราดูเข้าไปดูผมยังไม่ได้ทำตัว ที่เป็นวงกลมเนาะไม่รู้ทำยังอ่ะ เนี่ย เนาะวงกลมต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าสมมติว่านี่เป็นลัคนา เมษสมมติว่าเราดูตนุของคนลัคนาเมษอยู่ นะครับในช่วงเวลานี้มันก็คืออยู่ในเรือนปัตตานีของคนลัคนาเมษนั่นเอง นะครับอ่ะเขียนให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ เนาะสำหรับคนเข้ามาใหม่อ่าตอนนี้ช่วงเวลาเนี้ยสี่ธันวาเนาะจนถึงประมาณสามสิบมกราก็แสดงว่าเกตเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตานีของคนลัคนาเมษเวลาเราดูเราดูอย่างนี้อ่าแปลว่าอะไรอาจจะมีคู่ครองอาจจะมีคนที่รักอยู่อาจมีบุคคลที่บุญเสมอกันหรืออาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ เข้ามามีเรื่องที่ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองได้ไหมเกตอยู่ตรงนี้หรือไปทำบุญกับแฟน อะไรประมาณนี้ได้ไหมได้คนลัคนาราศีสิงห์ละอ่าถ้าเราตั้งลัคนาราศีสิงห์ปุ๊บตรงนี้แสดงว่าเกตตอนนี้อยู่ในเรือนของสัตว์ช้าของคุณถูกไหมครับอยู่ในเรือนสัตว์ช้าของคุณก็แปลว่าอ่าฉันอาจจะเจอเพื่อนดีมีกัลยาณมิตรเข้ามาหรือต้องช่วยเหลือเพื่อนนะครับในรูปของดวงดาวเองเนี่ยที่บอกว่าตดุกดุมภาสัจฉาพันธุปุตตะอลิปัตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะวินาสะมันมีอยู่แค่สามเรือนเท่านั้นที่เสียนั่นคืออลิมรณะและวินาสะในแต่ละคนนะครับเวลาเราไล่เราก็ไล่ไปลัคนากันเนี้ยมันก็เป็นตนุกดุมภาสัจฉาพันธุปุตตะนะอ่ะเข้ามาใหม่เราอาจจะไม่รู้ว่าตนุแปลว่าอะไรแปลว่าตัวตนตัวตนของเรากระดุมพระแปลว่าเรื่องของการเงินสิ่งที่ติดตัวมาสัจฉะแปลว่าเรื่องของเพื่อนคนรอบข้างพี่น้องพันธุแปลว่าเรื่องของบ้านการขวนขวายหาปุตตะแปลว่าบริวารหรือเรื่องราวที่ตามมาทีหลังอลิแปลว่าอุปสรรคหรือศัตรูปัตตนิแปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนมรณะแปลว่าโรคภัยความเสื่อมสลายหายไปสุภะแปลว่าความสุขความเจริญหรือความคิดกัมมะก็คือการกระทำและลาภะคือลาภผลไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็มาวินาศะก็คือพังทลายหรือไปอยู่ไกลไกลไกลบ้านไกลเมืองนะครับนี่คือโหราศาสตร์แบบง่ายๆนะครับสามดาวก่อนละกันเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเขาจะมาสอนต่อในดาวต่อไปที่ยากขึ้นนะครับวันนี้มากันแค่สามดาวนะทำความเข้าใจก่อนอาทิตย์คือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบอังคารคืออะไรครับอังคารคือความกล้าความขยันใช่ไหมครับดาว ดาวเกตก็คือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนั่นเองนะครับ โอเคเข้าใจเนาะสวัสดีครับ